สวัสดีค่ะ อยู่กับ Baiibua เมนูโฮมคาเฟ่วันนี้ยังอยู่กันที่เมนูขนมเข่งนะคะ วันนี้เป็นเมนูขนมเข่งมัทฉะถั่วดำค่ะและสูตรอยู่ตรงนี้นะ แป้งยังเหนียวนุ่มยืดหนึบไม่ทำให้ผิดหวังเหมือนเดิมเลยค่ะ หากเพื่อนๆต้องการลงลึกวิธีการอบเค้กชิฟฟ่อนเค้กสปันจ์และ
เค้ก
Butter Cake ลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยค่ะ
กด
รับประกันความอร่อยเลยนะ เริ่มแรกเรามาร่อนแป้งกันก่อนเลยค่ะนำแป้งข้าวเหนียวและแป้งมันมาร่อนรวมกันค่ะ ส่วนแป้งเท้ายายม่อมไม่ต้องร่อนนะคะ ใส่ลงมาได้เลย ถ้าเพื่อนๆหาแป้งเท้ายายม่อมไม่ได้ก็ให้ใช้แป้งมันแทนนะคะ เตรียมส่วนผสมแห้งเสร็จแล้วก็พักเอาไว้ก่อนค่ะ เรามาละลายน้ำตาลกัน ใส่น้ำตาลทั้งสองชนิดลงมา แล้วตามด้วยหัวกะทิ คนจนน้ำตาลละลายค่ะ น้ำตาลมะพร้าวอาจจะละลายช้านิดนึงนะคะ ให้ใช้ไม้พายกดๆเอาค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆสะดวกใช้มือก็ให้ใช้มือขยำไปเลยค่ะ จะได้ละลายไวๆ เมื่อน้ำตาลมะพร้าวละลายดีแล้ว เราก็มาชงมัทฉะกันต่อเลยค่ะ ให้ใส่น้ำร้อนลงมาในผงมัทฉะ เราใช้แป้งฝนมัทฉะจนมัทฉะละลายดีค่ะ จากนั้นก็ให้นำน้ำมัทฉะมาเทลงในส่วนผสมของกะทิ แล้วคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ แล้วให้นำส่วนผสมกะทิไปกรองลงในส่วนผสมแห้งค่ะ เรากรองหนึ่งรอบเพื่อเช็คดูว่ายังมีส่วนผสมของน้ำตาลมะพร้าวที่ยังละลายไม่หมดนะคะ ในส่วนที่ยังไม่ละลายก็ให้ใช้ไม้พายกดๆเอาค่ะ จากนั้นก็ใช้มือเลยค่ะ ให้ใช้มือนวดส่วนผสมทุกอย่างจนเข้ากันดีนะคะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ให้ใส่ถั่วดำลงมาได้เลยค่ะแอบสารภาพตรงนี้นะคะว่าจริงๆแล้วบัวจะใช้ถั่วแดง แต่ถั่วแดงที่บ้านบัวหมด บัวก็เลยต้องเอาถั่วดำมาใช้แทน แต่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะใช้ถั่วแบบไหน และถั่วที่นำมาใช้จะต้องต้มให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็ให้พักแป้งเอาไว้ สามสิบ นาทีเหมือนเดิมค่ะ ระหว่างนี้เราก็มาเตรียมกระทงใบตองแห้งกันค่ะ บัวใช้ขนาดกระทงเท่าเดิมเลยนะคะ คือปากกว้าง หก เซนติเมตร สูง สาม เซนติเมตร และเป็นแบบกลัด ห้า ค่ะ หนึ่งสูตรก็จะทำได้ สิบเอ็ด ชิ้นพอดีเลยค่ะให้นำน้ำมันพืชมาทากระทงด้านในให้ทั่วเลยนะคะ และถ้าหากเพื่อนๆมีเวลาทำน้ำมันขี้โล้ บัวแนะนำให้เอาน้ำมันขี้โล้มาทาที่กระทงแทนนะคะ จะได้กลิ่นที่หอมมากๆเลยค่ะ วิธีการทำน้ำมันขี้โล้บัวเคยลงคลิปเอาไว้แล้วนะคะ ไปย้อนดูกันนะ เมื่อครบ สามสิบ นาทีก็ให้เอาแป้งมาคนให้เข้ากันอีกครั้งก่อนที่จะนำไปหยอดในกระทงนะคะ เวลาหยอดก็ให้เว้นขอบกระทงเอาไว้ หนึ่ง เซนติเมตรเหมือนเดิมค่ะ เพราะเวลานำไปนึ่งน้องก็จะฟูขึ้นมาอีกนะคะ ได้ทั้งหมด สิบเอ็ด กระทง พอดีเป๊ะเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะนำไปนึ่งบัวขอตกแต่งหน้าน้องด้วยแปะก๊วยเหมือนเดิมนะคะ ใครมีมากใส่มาก มีน้อยใส่น้อย ไม่มีเลยก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่แปะก๊วยทำให้ขนมเข่งมีสีสันน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ แถมยังมีประโยชน์เยอะมากๆเลยค่ะ จากนั้นก็นำเด็กๆไปนึ่งกันค่ะ น้ำต้องเดือดก่อนที่จะนำไปนึ่งนะคะและใช้ไฟกลางในการนึ่ง ใช้เวลานึ่งทั้งหมด สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะ นึ่งเสร็จแล้วก็นำขนมเข่งมาพักเอาไว้บนตะแกรงให้เย็นสนิทแล้วจึงนำมาแต้มสีแดงค่ะ สีแดงก็ใช้เป็นสีผสมอาหารสีแดงเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ใช้ตะเกียบในการแต้ม จากนั้นก็พักให้สีแดงแห้งสนิทแล้วก็บรรจุใส่กล่องได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมเข่งมัทฉะถั่วดำวงเล็บถั่วแดงหมดค่ะ แป้งก็ยังเหนียวนุ่มยืดหนึบเหมือนเดิมเลยค่ะเมนูหน้าบัวจะพามาทำขนมเข่งรสสุดท้ายแล้วจะเป็นรสอะไรกดติดตามช่องใบบัวเอาไว้นะ แล้วอยากให้บัวมาสอนทำเมนูขนมอะไรอีก คอมเมนต์บอกเอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ไปก่อนนะ บาย